อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆ แล้วก็รถที่ท่านถูกอกถูกใจ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งจะได้รับการตอบสนองจากเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับจากที่รอคอยกันมานานนะครับ มากันสักทีนะครับ LS 125 ตัวแรงในตำนานเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชม ตัวเครื่องยนต์พร้อมกับราคานะครับ ว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันไหม รับชมกันเลยครับ นี่นะครับ LS 125 ตัวแรง ของค่ายปีกนกนะครับ 125 cc แต่วิ่งนี้ บอกเลยครับ จรวดทางเรียบเหมือนกันครับ ตัวนี้ นู่นนะครับ ตัวแข่ง ในรุ่น 150 นู่นนะฮะ ตัวแข่งคาวา KR นู่นนะฮะ ถึงจะสู้ไหวนะครับ แรงจริงครับ LS หลังจากที่ตามหาตัวอยู่นานครับ ในที่สุดก็ได้มาแล้วครับ LS 125 นะครับ คันนี้ ได้มาจากลำพูนนู่นเลย <laughs> ภาษียังต่อได้นะครับผม 62 นะครับ ขาดไปประมาณ 2 ปีนะครับ วันนี้วันที่ 6 นะครับ กรกฎาคม 64 นะครับ ยังต่อได้อยู่นะครับ อะไรอาจจะไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า แนวนี้ก็สวยไปอีกแบบครับ ตัดทรง ทางอกไก่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็อะไรยังพอหาได้ครับ เพื่อนๆชอบเต็มก็สั่งได้ทาง Shopee Lazada ได้ครับ LS คันนี้นะครับ มีเล่มมีชุดโอนนะครับ ภาษี 62 ต่อได้นะครับ เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แน่นๆเลยครับ ล้ออลูนะครับ DID Japan ดิสเบรกหน้า ยังคงเดิมนะครับ ดิส เรือนไม้นะครับ เรือนไม้นี้รู้สึกจะขาดไปแล้วนะครับ แต่ว่าวัดรอบนี้ยังขึ้นนะครับ ระบบ บอกไฟว่างนะครับ ความร้อนใช้ได้นะครับ สีสันก็ โอเคครับผม ท่อนะครับ ท่อสูตรเสียงใสเลยนะครับ ล้อหลังก็เหมือนกันครับผม แต่ เปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ หาตัวจับยากครับ LS นะครับ ตัวแรกที่ออกมาจะเป็น Honda Beat นะครับ Beat ก็จะกลายพันธุ์เป็น LS นะครับ แรงกว่าเดิมครับ ตัวนี้เพื่อนๆที่ ติดตามแล้วก็อยากได้เป็นเจ้าของนะครับ แต่ราคานั้น แสนแพงจริงๆครับ ถ้ามีเงินไม่ถึงก็ยังจับต้องไม่ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ต๊ะรถเครื่องเก่านำมา เสนอให้เพื่อนๆแบบ รับรอง สามารถจับต้องได้แน่นอนครับ ราคาไม่แพงครับ อย่างที่คิดนะครับ ลองคิดดูก่อนละกันนะครับว่าเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องเสร็จ เดี๋ยวมีราคาให้แน่นอนครับ ระหว่างนี้ลองคิดไว้ในใจนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่รับชมทางช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่าอยู่ตอนนี้นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ดูเสร็จแล้วกดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็กดไปเลยครับ ไม่ได้เสียตังค์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ว่ารถบางครั้งเราอยากได้แต่ว่า พลาดโอกาสไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ ยังไงก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ ลงคลิปปุ๊บก็เด้งมาหาเราปั๊บเลยนะครับ จะได้ตามทันรถมอเตอร์ไซค์ที่เราอยากได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามาเจอทีหลังเขาซื้อไปแล้ว <laughs> เราก็ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เสียงมันเร้าใจมากเลยนะฮะ ไฟหน้าสว่างไสวกันเลย แต่ไม่ดังละ ไฟเลี้ยว ออกครับ <laughs> ระบบไฟใช้ได้ครับ รับฟังเสียงเครื่องประมาณนี้นะครับ ราคาครับผมราคา อาจจะสูงนะครับแต่ว่าจับต้องยังไหวนะครับสำหรับราคานี้เนาะ 17,800 บาทครับผม 17,800 บาทภาษี62นะครับมีเล่มแล้วก็ สามารถโอนเป็นชื่อเจ้าของเราได้เลยนะครับมีบัตรประชาชนคนเดิมติดไปให้ด้วยนะครับ พร้อมชุดโอนลอยนั่นเองนะครับ 17,800 บาทครับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกอกถูกใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาทาง แชทเบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับ ช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่านะครับติดต่อได้หลายช่องทางเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปกับ LS 125 ตัวหายากคันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ